สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา demonstrate นะคะเล็กๆนะคะว่าการเปิด Group Booking ในระบบ HotelTime PMS นะคะและการ Preview นะคะเอกสารประเภทHotel Account Preview นะคะทำได้อย่างไรนะคะในระบบ HotelTime PMS เนี่ยเจนนี่อาจจะขอเริ่มด้วยลักษณะการ set rate เป็นพื้นฐานก่อนนะคะ Rate Code ในระบบ HotelTime นะคะค่อนข้าง complex เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่เราต้องการจะมองเห็นในพื้นที่ของ reservation detail อะค่ะขึ้นอยู่กับ rate code ทั้งหมดนะคะถ้าเกิด rate code ของเรานะคะหรือทางโรงแรมใน operation นะคะมีความคาดหวังที่จะอยากใช้ rate code ประเภท group block นะคะก็สามารถเซตได้ที่ตัว rate code setting เลยนะคะ rate code นั้นๆต้องมีการ activate block นะคะเบื้องต้นก่อนอย่างแรกนะคะเรื่องอื่นๆก็จะเป็นลักษณะ complexity ของ meal plan นะคะเป็นไปได้ว่า group booking นะคะอาจจะมีลักษณะ breakfast นะคะหรือ room only หรือ breakfast complimentary ก็เป็นได้ ทุกอย่างเนี่ย add ได้ที่ตัว meal plan setting ทั้งหมดนะคะใน meal plan setting เนี่ยได้หลากหลายเลยนะคะ แต่ว่า key message ที่เจนนี่อยากจะบอกคือถ้าเซตในลักษณะผูกกับ rate code เนี่ยเขาจะมีผลในการมองเห็นใน meal plan report นะคะ หลังจากนั้นตัว breakfast หรือ meal plan type นะคะสามารถที่จะบังคับได้นะคะว่าให้มีลักษณะ VAT label อย่างไรนะคะ ไปที่ revenue center ไหน และอยู่ในลักษณะของ meal plan report อย่างไรนะคะ นี่คือตัวอย่าง mock up ที่เกิดขึ้นในระบบ sandbox อยู่แล้วนะคะ คราวนี้เมื่อตัว meal plan ทำงานในลักษณะ optional ของ rate code นะคะ มันก็จะ go along เนาะเวลาที่ operation นะคะ create ตัว reservation ถ้า rate code นั้นๆ มีเลือก meal plan type นะคะที่เราต้องการ breakdown ที่เราต้องการ มันก็จะเคลื่อนไปตามตัว capacity นะคะเป็นต้น และเราต้องการให้ลูกค้ามองเห็นบน invoice หรือไม่นะคะ breakdown ของ breakfast นี่จะอยู่ในลักษณะไหน include in rate หรือ on top of the rate นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ rate code setting ทั้งหมดนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดตัว block reservation นะคะ group block กันในระบบ HotelTime PMS นะคะ การเปิด reservation นะคะในตัว HotelTime PMS แบบ Group นะคะค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะคะ กดที่ create reservation นะคะ period ของตัว group นะคะว่า check in เมื่อไหร่ check out เท่าไหร่ room night เท่าไหร่นะคะ ส่วนนี้ที่สำคัญที่สุดคือ rate code นะคะ เลือก rate code ที่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ profile database นะคะ เปิดในนาม company ให้เลือก company ในนามบุคคลก็จะเป็นบุคคลนะคะ ได้ทั้งคู่ นะคะ ตัว price list ถ้าเกิดโรงแรมนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมี price list อยู่แล้ว ก็จะจริงๆแล้วก็จะเป็นส่วนที่ดีค่ะ เราก็จะแนะนำมันก็จะไปช่วยในการที่จะลดความผิดพลาดนะคะของ manual input นะคะ แต่ถ้าเราสะดวกมากกว่าที่จะใช้ override rate เนี่ยมันก็ง่ายเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ถ้ากลุ่มนี้นะคะเรา confirm ที่ 2,100 บาทต่อคืนทุก room type เราใส่ที่นี่จุดเดียวเลยนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะเปิด room type ประเภทไหนนะคะ ก็จะยืนยันที่ราคา 2,100 บาทเน็ตนะคะ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องความแตกต่าง ถ้าเกิดว่าเราต้องการเรา confirm ทาง agent ว่า GDT เนี่ยนะคะ room type นี้นะคะ เราขอชาร์จที่ 3,000 บาทต่อคืนนะคะ เราก็ใส่ความแตกต่างแบบนี้ได้นะคะ ใน price list เสร็จแล้วกด save ค่ะ ข้อมูลต่อมาจะเป็นเรื่องของ reservation parameter นะคะ เราสามารถบันทึกได้ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นมีผลนะคะต่อพวก revenue report นะคะ forecast report ในระบบหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะยืนที่บล็อกก่อนนะคะ ไม่ใช่ standard นะคะ เราสามารถเลือกบล็อกได้เลยจากจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของ rooming list ด้านล่างนะคะ กลุ่มนี้จองกี่ห้องนะคะ เราเลือกในลักษณะ room type PPV 3 ห้องนะคะ 1 BS 2 ห้องนะคะ GDT 2 ห้อง 4 ห้องเป็นต้นนะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยเรามีบันทึกเพียงเท่านี้นะคะ per room type unit per room type นะคะ เรื่องอื่นๆจะเป็นเรื่อง capacity ในระบบ HotelTime PMS นะคะ ในระดับ configuration เราสามารถเซตนะคะ ให้มัน pick up default ได้เลยนะคะ ถ้าเกิด room type นั้นมาตรฐานของ adult เนี่ยอยู่เท่าไหร่นะคะ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องความแตกต่างในแต่ละห้องนะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยreservation เนี้ยนะคะpick up default meal plan ที่ room only ถ้าเกิดเราต้องการให้เป็น inclusive breakfast ในทุกห้องก็สามารถเลือกได้จากจุดนี้เลยนะคะ main information เรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่องของความไม่เหมือนกันนะคะในลักษณะ arrival date และ departure date เป็นต้นว่า 2 ห้อง GDT นี้เราได้รับรู้ว่าลูกค้าจะ check out one day later นะคะ จากห้องอื่นๆนะคะ นั่นหมายความว่า GDT นะคะจะต้อง departure วันที่ 4 นะคะ เราก็สามารถระบุวันที่ 4 จากตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดโรงแรมนะคะค่อนข้างมีห้องที่เยอะนะคะ อย่าตกใจว่าทำไมเรามีลายเพียงแค่ 5 นะคะ เราสามารถ add list of room ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ คราวนี้ก่อนที่จะ create reservation เราก็จะแนะนำเสมอให้ preview rate ก่อนเบื้องต้นนะคะ เพื่อดูว่า rate เนี่ยที่เรา จะ confirm เนี่ยกับ reservation นี้ถูกต้องไหมนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วก็บันทึกโดยการ create reservation เมื่อมันเป็นบล็อกนะคะแน่นอนเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 11 ห้องนะคะ ยังไม่มีการตัด inventory จนกว่านะคะ Hotel Level จะมีการ release เป็น reservation จริงนะคะ เมื่ออย่างไรก็แล้วแต่นะคะเราอาจจะทำเป็นลักษณะคือมีการส่ง invoice ให้ลูกค้านะคะ แล้วมีการชำระมาส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มีการ release มันนะคะ การ release เป็น reservation ที่จะไป subtract กับตัว inventory เนี่ย ก็สามารถกด transfer to reservation ได้เลยทันทีนะคะ เมื่อ transfer to reservation แล้วสิ่งที่เรามองเห็นคืออะไรบ้างนะคะ คือ reservation มันจะก็กลายเป็น confirm status นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากใช้ rate code ประเภท block นะคะ จริงๆแล้วก็เปิดเป็น reservation เลยก็ได้ค่ะ แล้วเราใส่เป็นลักษณะ reservation status นะคะ เป็น tentative หรือ provisional นั่นเองนะคะ ทุกกลุ่มเนี่ย 11 ห้องมันก็จะเป็น provisional และคราวนี้เนี่ยใน report หลักของ reservation นะคะ room type availability overview เนี่ย เราก็จะมองเห็นว่าในวันที่ 28 แล้วนะคะ เดือน 11 นะคะ นะคะ ก็จะมีลักษณะ provision ที่แยกออกมาชัดเจนนะคะ แยกออกมาชัดเจนนะคะ คราวนี้เรากลับไปที่ตัว reservation นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อโอเค ถ้าเกิดเรา turn เราเลือกวิธี provisional เนี่ย เราก็สามารถที่จะกำหนด provisional expiration date ได้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ทาง reservation สามารถมี alert หรือ alarm นะคะ ในการ follow up payment อะไรต่างๆนะคะ ในตัว room type availability overview เมื่อสักครู่ด้วยนะคะ มองเห็นชัดเจนเช่นเดียวกัน รวมถึง manager report นะคะ คราวนี้นะคะ เมื่อลูกค้านะคะมีการ confirm ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะ ทาง Hotel Level เนี่ยก็สามารถที่จะ turn จากprovision นะคะเป็น confirm group นะคะได้ทันทีนะคะ นี่คือลักษณะเบื้องต้นของ Group Booking นะคะ คราวนี้ offer อื่นๆนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะ Group Rate นะคะ ไม่ว่าจะเป็น complimentary room หรือ complimentary breakfast อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถที่จะ justify ได้ในลักษณะ edit rate and period นะคะ หรือ add room สมมุติว่ากลุ่มนี้นะคะจองมา 11 ห้อง เราจะให้ com เขา com room นะคะhalf twin com หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็สามารถที่จะ add room เข้าไปนะคะ แล้วเราดึงในลักษณะ rate code complimentary นะคะ เป็นต้นนะคะ คราวนี้เรากำลังจะให้ comp เขาในลักษณะห้องประเภทอะไรนะคะ เราเลือกได้ตรงนี้เลยนะคะ เราจะให้ comp เขาเป็น YMH1 นะคะ ก็ได้นะคะ คราวนี้เราไม่มีห้อง เราให้ห้องอื่นนะคะ เป็น 2 ห้อง BFV นะคะ อันนี้ใส่โน้ตไว้ก่อน นะคะ ห้อง comp นี้นะคะ เราจะให้ เป็น breakfast com ด้วยนะคะ เราก็เลือก breakfast com นะคะ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่อง rate แน่นอนคือห้อง comp ก็ต้องเป็น 0 บาท หรือถ้าเกิดเป็น half นะคะ half price ก็ใส่ราคาที่ individual rate ได้นะคะ ที่นี่นะคะ หรือเราจะมี price list นะคะ เพื่อ ทำให้ operation ทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องมา override rate ให้วุ่นวายนะคะ คราวนี้เมื่อ ดูดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็คือเราก็สามารถที่จะ preview ได้ค่ะ preview อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นราคาเป็น0แบบนี้ นะคะ แล้วก็กด add room นะคะ ไปที่ reservation detail นะคะ คราวนี้ตัว complimentary เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่อยากเห็นแบบนี้ เราอยากจะเห็นเป็นลักษณะอื่นในลักษณะ complimentary นะคะ เราสามารถกลับไปที่ตัว rate code นะคะ แล้วก็ไปดูนะคะว่าเราเซตไว้อย่างไรนะคะ นี่คือพื้นที่นะคะในการเซตว่าเราต้องการจะเห็นบน invoice หรือให้ลูกค้าเห็นด้วยบน invoice นะคะในลักษณะไหน สมมุตินะคะ กด save นะคะ กลับไปที่ตัว booking นะคะ แล้วก็ refresh rate มันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ back นะคะ นะคะ เราก็จะเห็นอย่างที่เราต้องการเห็นนะคะ คราวนี้ เอกสารนะคะที่เราสามารถที่จะ แชร์ให้กับทาง agent ในลักษณะ invoice นะคะ ก็สามารถทำได้ในลักษณะ Hotel Preview นะคะ ก็คือกดไปที่ตัว Reservation Detail EN นะคะ เพื่อ Preview ข้อมูลทั้งหมดนะคะ นะคะเราก็จะเห็นลักษณะชื่อของ room type นะคะวันที่ check in วันที่ check out นะคะ capacity นะคะแล้วก็ในลักษณะ complimentary ต่างๆนะคะที่เรากำหนดตัว invoice text เนี่ย ตามที่เราต้องการ นะคะนี่คือเรื่องของ Hotel Account Preview ในลักษณะProforma Invoice นะคะจะเป็นเรื่องที่ เรากำหนดนะคะว่า Proforma เนี่ยเมื่อมีออกขึ้นมาเนี่ยมันเป็น security ของ Proforma อยู่แล้วนะคะว่าถ้าเราเรียกเก็บนะคะยอดเงินเท่าไหร่ก็ต้องได้กลับมาเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ทางโรงแรมอาจจะต้องการจริงๆนะคะคราวนี้ solution ที่เรา provide เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว Hotel Account Preview นั่นเองนะคะ เอกสาร Hotel Account Preview นะคะสามารถส่งได้ไปพร้อมกับ Rooming List นะคะถ้าเราต้องการนะคะเราจะมี Rooming List Print นะคะตัวนี้เป็นเอกสาร Summary นะคะเพื่อให้ทาง agent ได้มองเห็นว่าเรามีรายละเอียดนะคะของการ จองในลักษณะ Reserve Room Type นะคะมีอะไรบ้างนะคะมีกี่ห้องนะคะโน้ตหรือชื่อแขกนะคะเราก็สามารถใส่ได้ตรงนี้เช่นเดียวกันด้านล่างก็จะเป็น Summary นะคะ พูดถึง rooming list นะคะ ในระบบ HotelTime PMS เนี่ยถ้าเราเปิดเป็นลักษณะ Group Booking นะคะเรามีฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของ rooming list download แล้วก็ import นะคะเวลาเรามี Group Booking เนี่ยเรามักจะมีการขอ rooming list จากทาง agent นะคะก็คือรายชื่อแขกทั้งหมดที่จะเข้าพักนะคะพร้อมทั้งข้อมูลอื่นๆถ้าเป็นไปได้ก็คือพวก passport number อะไรต่างๆนะคะเพื่อมาอัปเดตเข้าไปในระบบนะคะคราวนี้ rooming list เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลด template ของตัว system ได้เลยนะคะจากตัว template download นะคะแล้วก็ส่งไปที่ agent เพื่อส่งกลับให้ทางโรงแรมนะคะในการ import เข้าตัว group booking นั้นๆนั่นเองนะคะ ตัวเมื่อแขก guest list เนี่ยมีการอัปโหลดเข้าไปในตัว reservation นะคะมันก็จะมีผลต่อ rooming list print หลังจากนั้นด้วยเป็นลักษณะ real time นะคะ เอกสารตัวนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตอนที่กรุ๊ปนะคะมาเช็คอินในวัน arrival นะคะเราก็สามารถที่จะมัดรวมกับทางคีย์การ์ดที่เราได้ prepare ไว้แล้วนะคะและส่งให้กับทาง leader ของกรุ๊ปนะคะในการ distribute ตัวคีย์การ์ดต่อ guest นะคะของเขาได้อย่าง สะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะ report ที่มีอยู่ในระบบ HotelTime PMS นะคะ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นการ edit rate and period นะคะ ก็สามารถทำได้ในฟังก์ชันนี้นะคะ การ edit rate and period เนี่ยก็ทำเป็นลักษณะ bulk นะคะ ก็คือมัดรวมนะคะในลักษณะของ rooming list นะคะ สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็น individual price นะคะ individual arrival departure หรือแม้แต่ meal plan เองนะคะ รวมถึงกรุ๊ปในลักษณะ rate bulk นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ดีเนี่ยในการใช้ Hotel Time กับ Group Booking นะคะที่ เจนนี่อยากจะ แจ้งนะคะ ก็คือการ assign room นะคะ คราวนี้ถ้าเราใส่ group name นะคะ เป็นลักษณะ company one เป็นต้นแบบนี้นะคะ แล้วเรากด save เรามีฟังก์ชันที่เราเรียกว่า room assignment นะคะ มาช่วยในการ assign ห้องแบบกรุ๊ปนะคะ ที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ อย่างเช่นว่า เราเลือกเป็น group name company นะคะ ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อสักครู่ นะคะ ใน attempt แรกเนี่ย <coughs> ในการ search นะคะ ในตัว room assignment นะคะ ระบบจะแนะนำก่อนอยู่แล้วค่ะ เป็นลักษณะ suggestion นะคะ ว่า ห้องต่างๆเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ เราก็จะแนะนำเป็นเบื้องต้นนะคะ แบบนี้ นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ชอบเราอยากสลับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราก็กดยืนยัน assign room นะคะ มันก็จะ assign room แบบ bulk ทันที ถ้าเรากลับไปที่ตัว reservation นะคะ เราก็จะมองเห็นว่าห้องเนี่ยมันมีการ assign แล้วในหน้าของ room plan นะคะ สิ่งที่พิเศษที่สุดเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นตัว swap นะคะ ระบบ Hotel Time เนี่ยมี room swap ด้วยนะคะ room swap เนี่ยใช้ทำอะไรนะคะ อย่างเช่นว่า คือ group booking คือโรงแรมที่ทำ group business pattern เนี่ยค่ะ จะค่อนข้างเจอสถานการณ์ประเภทนี้บ่อยนะคะ โดยเฉพาะ operation หน้าบ้านนะคะ ก็คือกรุ๊ปมาพร้อมกัน นะคะ assign ห้องไว้ละ เรา promising ว่าจะเป็นห้องประเภทนี้ แต่ประเด็นคือว่ามีลักษณะคือห้องเนี่ยยังไม่ clean หรือรอลูกค้า check out นะคะ เราก็สามารถใช้ ฟังก์ชัน room swap นะคะได้ room swap เนี่ยมันจะทำในลักษณะไหนนะคะ room swap จะสามารถทำในลักษณะที่ว่า ฉันอยากจะ swap กับห้องอื่นนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะคะ แต่ว่าห้องนี้มัน clean แล้ว inspect แล้วสลับกันนะคะ ก็คือยึดหลัก room swap ได้เลยนะคะ room swap สามารถทำได้เป็นลักษณะ room ต่อ room นะคะ แบบนี้นะคะ สมมุติมีปัญหาแค่ห้องนี้ห้องเดียวนะคะ เราอยากจะ swap แบบไหน ก็คือระบบก็จะถามว่า keep the same room group หรือเปล่า ถ้าใช่กด yes นะคะ keep the same room group type หรือเปล่า ใช่กด yes และ room feature ล่ะ ที่ลูกค้าเขา request มาจะให้ perfectly match ไหม เห็นไหมคะ คือ same arrival date same departure date มีไหมให้ swap กัน คือมันจะช่วยลดนะคะการทำงานเพื่อเวลาไม่ต้องไปนั่งเพ่งใน reception plan ว่าเรามีพอห้องไหนที่ swap กันได้บ้างนะคะ ถ้าเราใช้ลักษณะนี้เนี่ย อย่างนี้คือไม่มีนะคะ swap ไม่ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิด ไม่เอา same departure date ล่ะ มีไหม ก็ไม่มี เห็นไหมคะ มีห้องหนึ่ง เห็นไหมคะ มีห้องหนึ่งพอ swap ได้อยู่ นะคะ แต่คราวนี้เราก็ต้องมาดูซิลักษณะ reservation ที่เขา assign ไว้แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไง นะคะ นี่ก็คือหลักการเบื้องต้นนะคะในการใช้ Room Swap นะคะ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วกันนะคะ เบื้องต้นในการสร้าง Group Reservation และการ Preview เอกสารที่เกี่ยวข้องกับ Invoice นะคะ Solution นี้นะคะเราก็จะแนะนำให้ทางโรงแรมได้ลองพิจารณาในการ ใช้งานนะคะวันใดวันหนึ่งถ้าเราเลือกใช้ Hotel Time เนี่ยเราจะเปิด Book Group Booking นะคะ และเราก็จะใช้เอกสารตัวไหนนะคะในลักษณะ Invoice ให้กับทาง agent นะคะ นี่ก็คือ solution ที่เราให้นะคะก็คือ Hotel Preview นะคะ หรือไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมี solution อีก solution หนึ่งนั่นก็คือการอัปโหลดเป็นลักษณะ template นะคะ อาจจะเป็นลักษณะ Booking Confirmation ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสามารถอัปโหลดได้เลยนะคะ เรื่องอื่นๆจะเป็นเรื่องของการดึง Data Code นะคะที่ available ในระบบ HotelTime PMS นั่นเองนะคะดีไซน์ของตัว template หรืออะไรต่างๆเนี่ยโรงแรมสามารถที่จะดีไซน์ได้ 100% นะคะ ยกเว้นในลักษณะของ Data Code ว่าเรามี Data Code available หรือไม่ Data Code คืออะไรนะคะ ก็คือ coding นะคะในการดึง Data ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น reservation number นะคะ period of stay นะคะ number of night ชื่อแขก ชื่อ reservation owner นะคะ ชื่อ service นะคะ หรือจะเป็นแม้กระทั่งราคานะคะ ตัวนี้สามารถทำได้เป็น solution ที่ 3 นะคะ ที่เรา offer ไปให้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับเวลาในการดู demonstration ในครั้งนี้ค่ะ